สวัสดีครับและนี่ก็อยู่กับพ่อแบกเป้ไบค์เกอร์นะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ที่จังหวัดขอนแก่นกันนะครับผม ตอนนี้ระยะทางก็เหลืออีกประมาณ 260 โลนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัด นครพนมนะครับต่อจาก EP ที่แล้ว ที่ ไปอุทยานแห่งชาติภูลังกามานะครับผม เดี๋ยวเราไปเลยครับอีก 260 โลไป
แล้วก็ตอนนี้มาแวะปั๊มปตท.นะครับ เดี๋ยวหาข้าวกินก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ถึงจังหวัดสกลนครแล้วนะครับอำเภอสว่างแดนดิน โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวพักกินข้าวเพิ่มพลังก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็ อยู่อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมว่าเราจะเดินไปอาบน้ำซึ่งวันนี้แสงอาจจะเข้าตาหน่อยนะ ก็คือว่าเพราะน้ำเดินไกลมาก ห้องน้ำเดินไกลมากเพื่อนๆจากรามมานี่ โอ้นู่นห้องน้ำอยู่นู่น แสงสีขาวน่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะ แต่ว่าวันนี้ผมมาเจอ กลุ่ม เหมือน น่าจะเป็นม.ต้นม.ปลายน่าจะประมาณนี้เห็นเขามาเข้าค่ายกัน ก็อันนี้ก็ จะเหมือนแบบว่าเป็น เหมือนเขามาจัดกิจกรรมกันประมาณนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าเป็นเตียงอ่อนชั้นนะเพื่อนๆเหมือนสำหรับแบบรองรับเอาไว้แบบ เผื่อจะมาทำกิจกรรมอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆ ก็ อันนี้ผมมาก็ มาถึงก็เย็นแล้วนะเพื่อนๆน่าจะประมาณ5 โมงได้อะ5 โมง ก็ ขับเข้ามาเลยตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำมันขึ้นมันอาจจะกางไม่ได้นะ แล้วก็ให้เราลองขับเข้ามาดูที่ลานกางเต็นท์หน่อยสรุปว่า มันขึ้นจริงนะเพื่อนแต่ว่าไอ้ตรงที่ผมกางอ่ะ มันจะอยู่เหนือระดับน้ำขึ้นมาอีกคือมันจะ เขาเรียกว่าไง มันขึ้นไม่น่าถึงตอนนั้นอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะเพื่อนๆห้องน้ำเยอะมาก นี่นะ เนี่ยห้องน้ำเยอะมาก เนี่ยห้องน้ำมัน7ห้องได้ห้องอาบน้ำ3ห้อง เนี่ยเพื่อนๆนี่ก็อาบน้ำแบบนี้ ก็อย่างที่ผมว่าวันนี้มี คนมาเข้าค่าย เด็กก็เสื้อผ้าก็อาจจะเยอะหน่อยเนี่ยผ้าเต็มเลย โอเคเพื่อนๆแล้วก็ด้านหน้าก็มีถังขยะนะครับผม โอเคเพื่อนๆถ้างั้นก็เดี๋ยวสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับที่อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะครับ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์สวัสดีนะครับผม
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
เพื่อนๆแล้วนี่ผมว่าเก็บเต็นท์เก็บอะไรเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11:30 แล้วนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศของลานกางเต็นท์นะครับผมซึ่งอันนี้น้ำมันก็ขึ้นนะเพื่อนๆน้ำขึ้นผมเลยต้อง กาง ที่มันสูงๆหน่อยนะเพื่อนๆเมื่อคืนผมเจอที่ตรงนี้ มันสูงอยู่ ส่วนข้างหน้าของผมอันเนี้ย ก็จะเป็นไอ้นี่นะเพื่อนๆ ก็จะเป็น เขื่อนจริงๆมันเป็นเขื่อน อุบลรัตน์แหละเพื่อนๆแต่ว่าทีเนี้ยน้ำมันขึ้น แต่ว่าถ้าถามว่าถ้ามันจะกางได้ไหมมันกางได้นะเพื่อนๆแต่ว่าวิวตรงเมื่อกี้ก็สวยเหมือนกันนะเพื่อนๆเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นลานแหลมสำราญนะเพื่อนๆ จริงๆตอนเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าใช่ลานกางเต็นท์หรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนเขามีเข้าค่ายอะไรประมาณเนี้ยเด็กเขามาเข้าค่ายกัน เนี่ยเพื่อนๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้ เพราะว่าที่ผมดูในแมปเหมือนลานกางเต็นท์มันต้องขับรถไปทางโน้นอีกนะเดี๋ยวผมจะลองขับไปดู แต่จริงๆตอนนี้ก็กางได้แหละผมถามเจ้าหน้าที่แล้วเมื่อคืน นี่ไงน้ำขึ้น ผมว่าจริงๆอ่ะตอนนั้นน่าจะเป็นแบบจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปนะแต่ว่าน้ำมันขึ้นนะเพื่อนๆมันไปไม่ได้ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองไปดูตรงโน้นดูแต่ว่าเมื่อวานที่ผมขับรถผ่านมามัน น้ำมันขึ้นนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันกางได้เปล่าแต่ว่า ผมเจอที่อันเนี้ยแบบผมว่ามันน่าจะโอเคดีผมก็เลย เอาอันนี้ไม่รู้ว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วมันเป็นลานกางเต็นท์หรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วมันกางได้แหละ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นจุดทิ้งถังขยะนะครับ นี่นะประมาณนี้เพื่อนๆบรรยากาศ ของ ลานกางเต็นท์ แหลมสำราญ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะเพื่อนๆซึ่งอันนี้ก็เหมาะสำหรับแบบพาเด็กมาเข้าค่ายอะไรพวกนี้เหมาะเลย มี ห้องรับรองนะครับแล้วก็มีแบบเหมือนเป็นห้องนอนรวมอะไรประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถ้างั้นก็เดี๋ยว ลองไปเจอกันตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดู ไป
Pas de soleil, pas de soleil.
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงลานกางเต็นท์นะครับ บริเวณลานกางเต็นท์ซึ่งอันนี้น้ำก็ขึ้นนะเพื่อนๆมันกางไม่ได้ ซึ่งวันนี้วันที่ผมมาเป็นวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ 2566 กางไม่ได้ครับเพื่อนๆน้ำมันขึ้นสูงมาก เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยน้ำมันขึ้น กางไม่ได้เลย แล้วมีตรงที่ผมกางอะครับโอเคสุดแล้ว ก็เมื่อวานผมทำผ่านมามันก็ ผมเห็นเหมือนน้ำมันขึ้นสูงผมก็เลยลองข้ามเลยไปดู แล้วก็มี เด็กมาเข้าค่ายพอดีก็เลยแบบ ถามว่าเหงาไหมไม่เหงานะแต่ก็แอบเสียงดังอยู่แต่ว่าหลัง4 ทุ่มมันก็ไม่ดังแล้วนะ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ นี่นะ นี่จริงๆมันก็จะแบบเดินไปแบบถ่ายรูปสวยๆได้นะ แต่ว่าทีนี้น้ำขึ้นนะ มันก็เดินไปไม่ได้นะ แล้วก็นี่นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมถาม เจ้าหน้าที่ว่าข้างในมีอาหารที่เที่ยวอะไรมั่งก็จะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับรู้สึกว่าจะเป็นประมาณนั้น แต่ว่าผมได้ยินคำว่าพิพิธภัณฑ์แต่ผมไม่แน่ใจว่าพิพิธภัณฑ์อะไรนะ แต่ว่าที่เห็นก็จะเป็นพวกหินแบบหินแกรนิตหินบะซอลต์อะไรพวกนี้ครับที่ผมเห็นข้างหน้านะแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนรูปปั้นไดโนเสาร์เลยผมคิดว่ามันน่าจะ เป็นเกี่ยวกับด้านสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรพวกนี้เพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ จะมี ถ้าขับออกไปข้างนอก อุทยานแห่งชาตินะครับก็จะมีสกายวอล์กอยู่ ซึ่งเดี๋ยว จะลองพา ไปชมนะครับผม ซึ่งอันนี้ เดี๋ยวเราเที่ยวไปพร้อมกันเลยครับ จังหวะนี้ เห็นเพื่อนๆถ้างั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่สกายวอล์กนะครับผม
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสกายวอล์กนะเพื่อนๆซึ่งอยู่ ฝั่งทางเข้าจังหวัดหนองบัวลำภูเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นสกายวอล์กนะเพื่อนๆภูแอนสกายวอล์กก็จะห่างจาก อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำมาประมาณ 2-3 โลนะเพื่อนๆเราก็จะมาเจอ เพื่อนๆแล้วนี่ผมขออนุญาตหอมปากหอมคอนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ขึ้นสกายวอล์กนะผม ไม่ได้เอารองเท้าที่เดินกระจกมานะเพื่อนๆแล้วก็มันก็ลงไปอีกประมาณโลนึงอะ เพื่อที่จะไปซื้อรองเท้า ก็อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น วิวโดยรอบ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้างั้นก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปตอนนี้เลยแล้วกันยังไงให้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วส่วนพฤติกรรมไหนหรือข้อมูลใดผิดพลาดผมก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ ยังไงก็คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย
Pas de soleil.